ความปลอดภัยทางบกตอนรอนาน <indirectly> <Sleep> You, นอนหลับมาตื Luckily, ่นหนึ Hence, to to ่งแล้วนะคะเนี่ยเราต้องรอบครอบไว้จะลูกว้ายแล้ววันนี้จะถึงไหมเนี่ยการระมัดระวังในการขับรถข้ามทางรถไฟเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ไม่ต้องรอนานขนาดนี้ก็ได้ครับคุณแม่แค่เรามองซ้ายขวาเพื่อให้แน่ใจว่ายังไม่มีรถไฟมาเราก็สามารถขับรถผ่านไปได้เลย แต่ถ้าทางข้ามนั้นมีสัญญาณไฟและมีไม้กั้นทางรถไฟชัดเจนก็ควรปฏิบัติตามสัญญาณอย่างเคร่งครัดที่สำคัญอีกอย่างก็คือการขับขี่หรือว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ Sub indo